สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆช่องชี้ทางรวยทุกๆท่านค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปกันด้วยนะคะ แน่นอนค่ะ เปิดคลิปมาแบบนี้ต้องเริ่มด้วยคำว่าขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ได้มีโอกาสเข้ามารับชมคลิป แล้วก็สูตรการคำนวณสำหรับสูตร 2 ตัวรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ ก็อย่างที่ได้ชมตัวอย่างตรงนี้ เป็นตัวอย่างของเมื่อการคำนวณของคลิปที่แล้วนะคะ เป็นสูตร 2 ตัวรัฐบาล และ 9 ชุดตรงนี้ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวสำหรับวันนี้เราจะมาเฉลยกันด้วยนะคะว่าเลขตัวตัดที่ใช้สำหรับหลัก10แล้วก็หลักหน่วยตัดออกมาแล้วได้ 29 นะคะ คือเลขอะไรนะคะ ก็ตัวอย่างที่ได้ชมตรงนี้นะคะ เป็น 9 ชุดที่ได้จากสูตรการคำนวณ และตัวแดงๆ 4 ตัวตรงนี้ 4 ชุดเนี่ยเป็นตัวที่เราเน้นให้สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มไลน์นะคะ 29 ของเราเนี่ยก็หลายๆท่านนำไปใช้เป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็ข้อความนะคะทิ้งข้อความมาบอกกันไลน์มาบอกกันว่า 29 ที่เราทำให้ดูเนี่ยเขานำไปใช้เป็นแนวทางและถูกฉลากกินแบ่งรัฐบาลกันด้วยนะคะสำหรับงวดของวันที่ 1 กรกฎาคมที่เพิ่งจะผ่านมาหรือว่างวดล่าสุดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูสูตรนี้กันต่อค่ะ ก็เป็นสูตรการคำนวณของ 2 ตัวรัฐบาลนะคะ สูตรเดิมเหมือนเดิมรวมถึงเราจะมาเฉลยกันด้วยนะคะว่าทำอย่างไรให้ได้ 29 ตัดอย่างไร อันนี้ตัดตรงนะคะ บอกเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกันด้วยอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับท่านที่ถูกรางวัลกับสูตรนี้ของเรากันด้วยค่ะ เอาล่ะทีนี้เราจะมาพูดถึงสูตรการคำนวณของเราสูตรนี้กันเลยนะคะ โดยเราจะเริ่มกันที่งวดวันที่ 1 มิถุนาซึ่งก็ทำย้อนกลับไป 2 งวด อีก 1 งวดเป็นงวดปัจจุบันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราคำนวณของงวดวันที่ 1 กรกฎาคมเลขอะไรที่จะได้นำไปใช้เป็นแนวทางสำหรับการซื้อลอตเตอรี่งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่งวดของวันที่ 1 มิถุนายนกันก่อนนะคะ เป็นงวดแรกเลย เราจะใช้เลขประจำหลักนะคะสำหรับสูตรนี้ เรามีเลขประจำหลักด้วยกันทั้งหมด 1 ตัว แต่เราจะใช้หลักละ 3 ตัว 1 ตัวตรงนี้คือเลข 5 ค่ะ เราจะตั้งเลข 5 ไว้นะคะ หรือว่าเลขประจำสูตรตรงนี้แบบนี้นะคะ ไว้ทั้งหมดด้วยกันหลักละ 3 ตัวเลข 5 ตัวเดียวกันแบบนี้ ตั้งไว้ทั้งหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยไว้ก่อนเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันที่วิธีการคำนวณของหลัก 10 วิธีการนะคะ เลขตัวแรกที่เราจะใช้ก็จะเป็นหลักหมื่นของรางวัลที่ 1 นะคะ หลักหมื่นตัวนี้เราจะนำมาบวกด้วยตัวเขาเอง 1 ครั้งก่อน 9 บวก 9 ได้ 18 นำเลข 8 ตัวนี้มาตั้งที่ 5 ตัวแรกแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดู 5 ตัวที่ 2 จะบวกกับเลขอะไร เราจะใช้เป็นหลักร้อยนะคะ แล้วก็หลัก 10 ของเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 ค่ะนำทั้ง 2 ตัวนี้บวกกัน 1 กับ 9 บวกกันได้ 10 เราใช้เลข 0 ตัวเดียวนำเลข 0 มาตั้งที่ 5 ตัวที่ 2 ทีนี้เราจะเริ่มการคำนวณนะคะ ทั้งหมด 2 แถวกันก่อน นั่นก็คือทั้ง 2 ตัวตรงนี้ที่เราได้ตัวเลขมาเริ่มคำนวณแล้วนะคะ โดยที่ 5 ตัวที่ 1 เนี่ยเรานำมาบวกกับ 8 5 บวก 8 ได้ 13 เราใช้เลข 3 ตัวเดียวค่ะ ได้แล้วตัวที่ 1 ทีนี้มาดู 5 ตัวที่ 2 5 ตัวที่ 2 ตัวนี้เราจะนำมาบวกกับ 0 5 บวก 0 ได้เท่ากับ 5 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะนำผลลัพธ์เนี่ยของทั้ง2แถวบวกกัน นั่นก็คือ3มาบวกกับ5ได้เท่ากับ8ค่ะและ8ตัวนี้ก็เป็นผลลัพธ์ครั้งสุดท้ายของการคำนวณแล้วนะคะเราจะนำ8ตัวนี้มาบวกขยายเพิ่มครั้งละ1แต้มค่ะบวกไปเรื่อยๆนะคะจนได้ตัวเลขทั้งหมด5ตัวแบบนี้นะคะเลข5ตัวตรงนี้ก็จะเป็นผลลัพธ์ของการคำนวณหลัก10ประจำงวดนี้ค่ะของสูตรการคำนวณ2ตัวรัฐบาลสูตรนี้นั่นเองทีนี้เรามาดูกันที่หลักหน่วยกันบ้างค่ะวิธีการเหมือนกันเลยตั้งเลข5นะคะซึ่งเป็นเลขประจำสูตรทั้งหมด3ตัวแบบนี้มาดูที่5ตัวแรกค่ะเราจะใช้หลักหมื่นแล้วก็หลักพันของรางวัลที่1นะคะนำทั้ง2ตัวนี้ค่ะบวกกัน9บวก2ได้11ใช้เลข1ก็นำ1ตัวนี้มาตั้งที่5ตัวแรกได้เลยนะคะทีนี้มาดูที่ตัวที่2เราจะใช้เป็นหลัก10ของเลขหน้า3ตัวครั้งที่1แล้วก็อีก1ตัวเป็นหลักร้อยของเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ค่ะนำทั้ง2ตัวนี้บวกกัน2บวก1ได้เท่ากับ3เราก็นำเลข3เนี่ยมาตั้งที่5ตัวที่2หลังจากนั้นเราจะคำนวณทั้ง2แถวตรงนี้ลงมาก่อนมาดูที่5ตัวแรกค่ะ5ตัวแรกบวกกับ1ได้เท่ากับ6 5ตัวที่2บวกกับ3ได้เท่ากับ8ค่ะ ทีนี้เราก็นำ6กับ8ตรงนี้มาบวกกันอีก1ครั้ง6กับ8ได้14เราใช้เลข4ตัวเดียวเราก็จะได้เป็นผลลัพธ์ครั้งสุดท้ายของหลักหน่วยประจำงวดนี้แล้วคือเลข4ทีนี้4ตัวนี้เรานำมาบวกขยายเพิ่มครั้งละ1แต้ม เราจะได้เลขทั้งหมด5ตัวนะคะ5ตัวนี้เป็นผลลัพธ์ของหลักหน่วยประจำงวดนี้เรียบร้อยแล้วหลักการของเราคือผลลัพธ์ครั้งสุดท้ายของเรานะคะหลักละ5ตัวเราจะนำมาจับคู่กันนะคะเราจะได้ทั้งหมด25ชุด25ชุดตัวนี้นะคะชอบตัวไหนนำตัวนั้นไปใช้เป็นแนวทางซื้อฉลากได้เลยนะคะแต่สำหรับใครที่คิดว่า25ชุดตรงนี้เลือกไม่ถูกนะคะอยากได้น้อยกว่านี้เราก็มาตัดตัวเลขให้เหลือน้อยลงเท่านั้นเองวิธีการตัดก็ง่ายๆค่ะเราจะใช้ตัวเลขเพิ่มอีก1ตัวหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมตั้ง5 3ตัวแต่คำนวณแค่2ตัว5ตัวนี้แหละค่ะเราจะมาบวกกับเลขตัวตัดนั่นเองนะคะเอาล่ะทีนี้เรามาดูกันถึง เลขตัวตัดแล้วก็วิธีการตัดเลือกตัวเลขอย่างไรนะคะเลือกตัวเลขเนี่ยไม่สำคัญเท่าเลขที่เราเลือกเนี่ยถูกรางวัลหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลัก10และหลักหน่วยงวดนี้เลขตัวตัดคือเลขอะไรตัดออกมาแล้วได้เลขอะไรและถูกรางวัลหรือเปล่าเรามาดูกันที่เลขตัวตัดของหลัก10ค่ะเลขตัวตัดของหลัก10ประจำงวดนี้ที่เราคำนวณได้ก็คือเลข6ค่ะแล้วก็หลักหน่วยเลขตัวตัดที่เราคำนวณได้ของงวดนี้นะคะก็คือเลข7ตั้งเลขตัวตัดไว้ที่5ตัวที่3ทั้ง2หลักเรียบร้อยแล้วมาดูกันที่วิธีการตัด เราเริ่มกันที่หลัก10นะคะก็นำ5ตัวที่3ตัวนี้แหละค่ะมาบวกกับเลขตัวตัด5บวก6ได้11ใช้เลข1 1ตัวนี้นะคะยังไม่เสร็จนะคะเราจะนำนะคะ1ตัวนี้มาบวกขยายเพิ่ม1ครั้งด้วยการบวก ขยายไปที่5แต้ม 1บวกกับ5ได้เท่ากับ6ค่ะตรงนี้5ตัวนี้ต้องบวกขยายทุกครั้งนะคะสำหรับผลการบวกของเลขตัวตัดเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะได้เลข2ตัวสำหรับหลัก10งวดนี้ก็คือเลข1กับเลข6 1กับ6 2ตัวนี้ละค่ะเราจะนำลงมาตัดสำหรับเลขตัว หรือว่าผลลัพธ์ครั้งแรกตัวนี้นะคะทั้ง5ตัวเนี่ยดูว่าตัวไหนที่เหมือนกันเราจะนำตัวนั้นออกมาใช้และอย่างที่เห็นตรงนี้เลยสำหรับหลัก10เนี่ยก็เป็นเลขตัวเดียวที่เหมือนกันนั่นก็คือเลข1นั่นเองค่ะสรุปของหลัก10นะคะตัดออกมาแล้วนะคะจาก5ตัวเหลือ1ตัวก็คือเลข1ค่ะ ตัวนี้นะคะ หลัก10เรียบร้อยแล้วทีนี้เราขยับมาดูกันที่หลักหน่วยหลักหน่วยเราทราบเลขตัวตัดแล้วใส่ประจำที่แล้วก็เริ่มค่ะการคำนวณได้เลยนำ5เนี่ยมาบวกกับ7ได้12เราก็ใช้เลข2ตัวเดียวและสำหรับเลขตัวตัดตัวแรกเราจะบวกด้วย5แต้มเพียง1ครั้งเพราะฉะนั้น2บวก5จะได้เท่ากับ7ค่ะเราก็จะได้เลข2ตัวที่จะนำลงมาตัดเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือเลข2กับเลข7ทีนี้เราก็นำมาดูว่าตัวไหนที่เหมือนกันบ้างกับ5ตัวแรกนะคะสำหรับหลักหน่วยเนี่ยเลขที่เหมือนกันแล้วก็เป็นเลขตัวเดียวเลยนะคะนั่นก็คือเลข7แบบนี้นะคะ1กับ7ทีนี้เรามาดูผลการตัดของเรารวมถึงผลการคำนวณตั้งแต่แรกเลยเนี่ยหลักละ5ตัวตรงนี้นะคะตอนนี้จาก25ชุดเราเหลือแค่1ชุดเท่านั้นคือ17ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า17ที่เราตัดออกมาด้วยสูตรการตัดตัวเลขเนี่ยจะถูกรางวัลหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเรามาเทียบกับผลการออกรางวัลนะคะของงวดถัดไปก็จะเป็นงวดของวันที่16มิถุนายนค่ะ มาดูกันที่ผลการออกรางวัล2ตัวรัฐบาลนะคะหรือว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลของเรานะคะผลการออกรางวัลสำหรับ2ตัวรัฐบาลเลขที่ออกก็คือ17นั่นเองค่ะอย่างที่ได้ชมกันตรงนี้เลยนะคะสำหรับหลัก10ของผลการออกรางวัลคือเลข1เลข1ก็เป็นเลข1ตัวที่เราใช้เลขตัวตัดตัดออกมาแล้วก็1เนี่ยก็เป็นเลขตั้งแต่ตอนแรกเลยผลลัพธ์ตั้งแต่ตอนแรกเลยที่เราคำนวณได้5ตัวนะคะและยังเป็นเลขที่เราตัดออกมาแล้วเหลือ1ตัวเช่นเดียวกันทีนี้หลักหน่วยผลการออกรางวัลคือเลข7มาดูที่หลักหน่วยของเราค่ะเลข7ตัวนี้ก็เป็นเลข1ตัวที่เราใช้สูตรการตัดตัดออกมาและเป็นเลขตั้งแต่5ตัวแรกเลยนะคะที่เราคำนวณได้นะคะสำหรับใครที่ไม่มีสูตรการตัดก็จะ คือเรียกง่ายๆว่าจับคู่25ชุดแล้วเนี่ย ถ้าชอบ17อยู่แล้วนะคะก็จะถูกรางวัลแต่ถ้าใครที่หยิบตัวอื่นไปใช้เป็นแนวทางโดยที่ไม่มีสูตรตัวตัดเนี่ยก็จะยากไปอีกเพราะฉะนั้นสูตรตัวตัดทำให้เราเนี่ยเลือกตัวเลขที่จะนำไปใช้เป็นแนวทางเนี่ยน้อยลงไปอีกและอย่างที่ได้ชมตรงนี้นะคะว่าวิธีการตัดของสูตรนี้ของเราเนี่ยเหลือ1ชุดและถูกรางวัลแบบตรงหลักด้วย17สำหรับงวดนี้ทีนี้ดูต่อไปเรื่อยๆค่ะ เริ่มดูกันที่งวดของวันที่ 16 มิถุนาเป็นงวดที่ 2 นั่นเองค่ะแล้วก็วิธีการก็คือตั้งเลยค่ะวิธีการแรกนะคะสำหรับมือใหม่ที่คิดว่าไม่เข้าใจแล้วก็ยังไม่ทราบวิธีการนะคะแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เรามีวิธีการตัวอย่างนะคะวิธีการตรงนี้เราจะระบาย อธิบายอย่างละเอียดนะคะมาดูกันที่ 16 มิถุนาหลัก 10 เป็นงวดแรกนะคะเป็นหลักแรกนะคะเราก็ตั้งเลขประจำหลักเลย ก็คือ 5 3 ตัวทีนี้ 5 ตัวแรกเราจะบวกกับเลขอะไรเหมือนเดิมค่ะเราใช้หลักเดิมเลยก็คือหลักหมื่นของรางวัลที่ 1 เราจะนำมาบวกด้วยตัวเขาเอง 1 ครั้งเพราะฉะนั้น 9 บวกกับ 9 ได้ 18 5 ตัวแรกตรงนี้เราจะบวกกับเลข 8นำเลข 8 มาตั้งไว้ก่อนนะคะทีนี้มาดู 5 ตัวที่ 2 เราจะใช้นะคะเป็นหลักร้อยแล้วก็หลัก 10 ของเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 ทั้ง 2 ตัวนี้นะคะเรานำมาบวกกันก่อนเพราะฉะนั้น0บวก0ได้เท่ากับ 0 ก็นำ0มาตั้งที่ 5 ตัวที่ 2 แล้วก็คำนวณทั้ง 2 แถวนี้ลงมา 5 ตัวแรกบวก 8 ได้ 13 ค่ะใช้เลข 3 5 ตัวที่ 2 ค่ะบวกกับ 0 ได้เท่ากับ 5นะคะทีนี้ก็นำทั้ง 2 ตัวนี้มาบวกกันอีก 1 ครั้งเป็นครั้งสุดท้ายเราจะได้เลข ผลลัพธ์ครั้งสุดท้ายแล้วเพราะฉะนั้นนำ3กับ 5 บวกกันจะได้เท่ากับ 8 ค่ะ 8 ตัวนี้ก็จะเป็นผลลัพธ์ครั้งสุดท้ายเรียบร้อยแล้วก็นำมาบวกขยายเพิ่มนะคะครั้งละ 1 แต้มได้เลยเราก็จะได้เลขทั้งหมด 5 ตัวตรงนี้ที่เป็นผลลัพธ์ของหลัก 10 ประจำงวดนี้นั่นเองค่ะทีนี้มาดูหลักหน่วยกันบ้างหลักหน่วยของเราก็ตั้ง 5 ที่เป็นเลขประจำหน่วยนะที่เป็นเลขประจำสูตรนะคะทั้งหมด 3 ตัวแบบนี้นะคะ5 3 ตัวแบบนี้มาดูที่ 5 ตัวแรกนะคะเราจะใช้หลักหมื่นแล้วก็หลักพันของรางวัลที่ 1 บวกกัน9บวก1ได้ 0 ค่ะได้ 10 เนาะเราใช้เลข 0 ตัวเดียวก็นำ0ตัวนี้มาตั้งที่ 5 ตัวแรก หลังจากนั้นมาดูกันที่หลัก 10 ของเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 แล้วก็หลักร้อยของเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 นำทั้ง 2 ตัวนี้บวกกันก่อนค่ะ5บวก0ได้เท่ากับ 5 5 ตัวนี้ก็นำมาตั้งที่ 5 ตัวที่ 2 ได้เลยแล้วก็คำนวณทั้ง 2 แถวนี้ลงมาก่อนมาดูที่ 5 ตัวแรกค่ะบวกกับ 0 ได้เท่ากับ 5 5 ตัวที่ 2 บวกกับ 5 ได้ 10 ก็ใช้เลข 0 ตัวเดียวแล้วก็ครั้งสุดท้ายของเราแล้วเราก็จะนำทั้ง 2 ตัวนี้มาบวกกันอีก 1 ครั้ง 5 กับ 0 บวกกันแล้วได้เท่ากับ 5 นั่นเองค่ะ 5 ตัวนี้บวกขยายเพิ่มนะคะครั้งละ 1 แต้ม เราก็จะได้เลขทั้งหมด 5 ตัวที่เป็นผลลัพธ์ของหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยประจำงวดนี้นั่นเองค่ะทีนี้นะคะถึงเวลาที่เราจะมาเฉลยแล้วว่าเลขตัวตัดของหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยงวดนี้เนี่ยคือเลขอะไรคำนวณแล้วตัดออกมาแล้วเราได้เลขอะไรกันบ้างนะคะเอาละมาดูกันที่เลขตัวตัดของหลัก 10 ประจำงวดนี้ก็คือเลข 2 ค่ะนำเลข 2 ลงมานะคะใส่ที่ 5 ตัวที่ 3 แล้วก็หลักหน่วยเลขตัวตัดที่เราคำนวณได้งวดนี้ก็คือเลข 4 ค่ะก็นำมาตั้งที่ 5 ตัวที่ 3 เช่นเดียวกันแต่เราจะมาดูที่วิธีการคำนวณเลขตัวตัดของหลัก 10 กันก่อนมาดูเลย 5 ตัวที่ 3 เนี่ยเราบวกกับ 2 ซึ่งเป็นเลขตัวตัดจะได้เท่ากับ 7 7 ตัวนี้บวกขยายเพิ่ม 5 แต้ม 1 ครั้งเพราะฉะนั้น7บวก5ได้ 12 ค่ะก็ใช้เลข 2 ตัวเดียวเพราะฉะนั้น 7 กับ 2 ตัวนี้นะคะเราจะนำลงมาเทียบหรือนำลงมาตัดดูว่าตัวไหนเหมือนกันแล้วก็แค่ดึงตัวนั้นออกมาใช้และสำหรับหลัก 10 งวดนี้นะคะก็คือเลข 2 นั่นเองค่ะ เป็นเลขที่ตัดออกมาแล้วเหลือ1ตัวก็คือเลข2ทีนี้เรามาดูหลักหน่วยกันบ้างเลขตัวตัดคือเลข4เราทราบแล้วใส่ประจำที่เรียบร้อยก็บวกลงมาค่ะ5บวก4ได้เท่ากับ9 9ตัวนี้บวกขยายเพิ่ม5แต้มเพราะฉะนั้น9บวก5ได้14ก็ใช้เลข4ตัวเดียวค่ะนำ9และ4มาเทียบมาตัดนะคะมาดูว่าตัวไหนเหมือนกันกับผลลัพธ์ครั้งแรก5ตัวนี้ของเรากันบ้างนะคะก็เลข9นั่นเองค่ะที่เหมือนกัน เป็นเลขตัวเดียวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะเหลือตอนนี้หลักละ1ตัวแล้วก็คือหลัก10เลข2หลักหน่วยคือเลข9นำทั้ง2หลักจับคู่กันก็จะได้เลข29ตรงนี้ที่ไม่อยากให้มอง25ชุดแล้วเพราะว่าเราทราบแล้วว่าผลการคำนวณของเราเนี่ยถูกรางวัลนะคะนั่นก็คือ29นั่นเองนะคะก็อย่างที่ได้ชมกันตั้งแต่คลิปที่แล้วอันนี้เรามาเฉลยกันสำหรับ สูตรนี้นะคะสำหรับงวดของวันที่ 16 มิถุนาที่เราทำให้ดูสำหรับ สูตรการคำนวณ2ตัวรัฐบาลแล้วก็ตรงนี้แนะนำให้นะคะก็คือถามว่าจริงๆคำนวณได้29ทำไมไม่บอก29เลยชุดเดียวเราอยากให้ทุกท่านเนี่ยกระจายความเสี่ยงคือเราไม่ทราบล่วงหน้าหรอกค่ะว่า29ที่เราคำนวณได้เนี่ยถูกรางวัลหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะฟันธงชุดเดียวเราต้องมีความมั่นใจ 100% แต่สำหรับสูตรการคำนวณตัวเลขตรงนี้ไม่มีสูตรไหน 100% อันนี้บอกไว้เป็นความรู้นะคะบอกไว้แบบ ทั่วๆไปเลยบอกให้ได้ชมกันนะคะจะได้ไม่ต้องหวังว่าสูตรของเราตัวนี้นะคะจะถูก 100% หรือเปล่าไม่มีสูตรไหนในโลกที่ 100% สูตรการคำนวณทุกสูตรนะคะเป็นสูตรการคำนวณโดยวิธีการ แล้วก็กลไกนะคะรวมถึงวิธีหลักๆของสูตรต่างๆที่เรานำมาให้ได้ชมกันเราจะใช้กันที่เลขของผลการออกรางวัลหรือสถิติของงวดต่างๆมาใช้ในการคำนวณตัวเลขทุกตัวเราได้จากตัวเลขของผลการออกรางวัลทั้งหมดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยชุด29ตัวนี้เป็นชุดที่เราฟันธงให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่แอดมาถามที่อยู่ในกลุ่ม LINE ที่โทรมาถามรวมถึงถามว่าเลขตัวตัดตัวนี้สำคัญไหมสำคัญสำหรับใครที่ชอบเลขน้อยชุดและชอบเลขฟันธงแบบนี้นะคะหลักการง่ายๆของเรานะคะ29ตัวนี้เราจะนำไปเทียบกับผลการออกรางวัลของงวดล่าสุดนั่นก็คืองวดของวันที่1กรกฎาคมอันนี้เดี๋ยวเทียบให้ดูอีก1ครั้งนะคะสำหรับผลการคำนวณรวมถึง ผลการออกรางวัลด้วยนะคะเรามาดูกันที่งวดล่าสุด1กรกฎาคม เลขที่ออกคือ29หลัก10คือเลข2เราก็มาดูที่หลัก10ของเราก็เป็นเลข2นะคะแล้วก็หลักหน่วยเลข9ก็ตรงนี้เลย1เดียวก็คือเลข9เพราะฉะนั้นจับคู่กันแล้วเหลือ1ชุดก็คือ29ตัวนี้นั่นเองนะคะก็สำหรับงวดที่แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่นำเลขที่เราคำนวณให้นำไปใช้เป็นแนวทางถามว่าดีใจไหมดีใจมากเลยค่ะเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยอยากถูกรางวัลบางท่านไม่เคยถูกรางวัลเลยแต่นำเลขที่เราคำนวณให้เนี่ยไปใช้สำหรับการเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียง1ใบก็ถูกรางวัลแล้วนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยแต่สำหรับใครที่คิดว่าอยากได้สูตรนี้อยากทราบถึง เลขตัวแดงๆ1ตัวตรงนี้ที่เรียกว่าเลขตัวตัดเนี่ยมีวิธีการอย่างไรตัดออกมาแล้วเราจะได้เลขอะไรและถูกแบบนี้ทุกๆงวดหรือเปล่าอันนี้บอกไม่ได้แต่สำหรับใครที่อยากจะได้หรือมีแล้วเนี่ยมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครอยากได้ศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับสูตรการตัดรวมถึงสูตรต่างๆของทางช่องเลยนะคะสามารถโทรมาสอบถามได้เลยค่ะที่เบอร์โทรตรงนี้นะคะ 0804283431 อันนี้เป็นช่องทางแรกนะคะใครสะดวกโทรได้เลยค่ะแต่สำหรับใครที่คิดว่าต้องการที่จะได้สูตรการคำนวณเลยนะคะวิธีการคำอธิบายตัวอย่าง ID Line ค่ะก็คือแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ID Line เนี่ยง่ายๆเลยก็จะเป็นเบอร์เดียวกันกับเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0804283431 ค่ะแอดไลน์ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะโทรมานะคะเดี๋ยวเราแอดกลับไปให้เลยใครอยากได้ใครอยากปรึกษาใครอยากทราบวิธีการคำนวณเลขตัวตัดใครอยากได้สูตรต่างๆของทางช่องเรายินดีให้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมี2ช่องทางด้วยกันโทรมานะคะโทรมาพูดคุยกันได้เลยอีกหนึ่งช่องทางคือการแอดไลน์นะคะเบอร์โทรแล้วก็ ID Line ทิ้งไว้ให้ได้ชมตรงนี้เรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้เป็นการเฉลยไปแล้วเนาะว่าเลขตัวตัดของเราสำหรับงวดนี้เนี่ยสำหรับ16มิถุนาและตัวเลขที่เราได้จากการเลขจากเลขตัวตัดเนี่ยก็1ชุดก็คือ29เช่นเดียวกันนะคะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสูตรนี้เนี่ยเราจะได้ผลลัพธ์หรือเราจะได้เลขอะไรไปใช้ในการเสี่ยงโชคสำหรับ2ตัวรัฐบาลหรือนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่16กรกฎาคมกันบ้างค่ะเราจะมาเริ่มดูกันที่หลัก10นะคะ หลักการง่ายๆแบบนี้ดีกว่าสำหรับใครที่อาจจะเลื่อนมาดูกันที่งวดนี้เลยนะคะให้ตั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยด้วยเลขประจำสูตรเลขประจำสูตรของเราก็คือเลข5ตั้งไปเลยค่ะทั้ง2หลัก นะคะตั้งไปทั้งหมด3ตัวแบบนี้ทีนี้มาดูที่หลัก10นะคะ5ตัวที่1ตัวนี้เราจะใช้หลักหมื่นของรางวัลที่1นำมาบวกด้วยตัวเขาเอง1ครั้งก่อน1บวก1ได้เท่ากับ2นำเลข2มาตั้งที่5ตัวที่1นะคะทีนี้มาดูอีก1ตัวค่ะเป็นหลักร้อยแล้วก็หลัก10ของเลขหน้า3ตัวครั้งที่2นำทั้ง2ตัวนี้มาบวกกัน0บวก7ได้7เรานำเลข7ตัวนี้มาตั้งที่5ตัวที่2ค่ะ แล้วก็เริ่มการบวกหรือการคำนวณลงมานะคะเริ่มที่5ตัวที่1 5ตัวที่1บวกกับ2ได้7ค่ะ แล้วก็5ตัวที่2บวกกับ7ได้12นะคะก็ใช้เลข2นำ2กับ7หรือ7กับ2ตัวนี้บวกกัน7กับ2บวกกันแล้วได้9 9ตัวนี้เป็นผลลัพธ์ครั้งสุดท้ายเรียบร้อยแล้วสำหรับหลัก10ประจำงวดนี้นะคะแล้วก็9ตัวนี้เนี่ยเราก็จะนำมาบวกขยายเพิ่มครั้งละ1แต้มเราก็จะได้เลขทั้งหมด5ตัวตรงนี้ที่เป็นผลลัพธ์ของหลัก10ประจำงวดนี้นะคะทีนี้เราขยับมาดูกันที่อีกหนึ่งหลักก็เป็นหลักหน่วย5ตัวที่1ตัวนี้จะบวกกับเลขอะไรเรามาคำนวณตรงนี้กันค่ะเราจะใช้หลักหมื่นแล้วก็หลักพันของรางวัลที่1มาบวกกัน1บวก3ได้เท่ากับ4นำเลข4มาบวกมาตั้งที่5ตัวที่1 แล้วก็มาดูที่ตัวที่2นะคะเราจะใช้เป็นหลัก10ของเลขหน้า3ตัวครั้งที่1แล้วก็หลักร้อยของเลขหน้า3ตัวครั้งที่2นำทั้ง2ตัวนี้บวกกัน9บวก0ได้เท่ากับ9ก็นำเลข9มาตั้งที่5ตัวที่2แล้วก็เริ่มการคำนวณลงมาด้วยมาดูที่5ตัวที่1ค่ะเราจะบวกกับเลข4 5บวก4ได้เท่ากับ9แล้วก็5ตัวที่2บวกกับ9ได้14ก็ ได้เลข4ก็นำทั้ง9กับ4ตัวนี้มาบวกกัน9กับ4บวกกันแล้วได้13ค่ะก็ใช้เลข3 3ตัวนี้เป็นผลลัพธ์ครั้งสุดท้ายเรียบร้อยแล้วค่ะก็นำมาบวกขยายเพิ่มนะคะครั้งละ1แต้มเราจะได้เลข5ตัวที่เป็นผลลัพธ์นะคะของหลักหน่วยประจำงวดนี้ อยากดูหน้าตาของ25ชุดไหมคะเพราะว่าหลักการของเราเนี่ยคำนวณเสร็จแล้วเราได้ผลลัพธ์หลักละ5ตัวแล้วนำมาจับคู่กันเลย25ชุดเนี่ยเยอะมากค่ะ เยอะมากเพราะฉะนั้นเราต้องมีสูตรตัวตัดหรือการตัดตัวเลขให้เหลือน้อยลงนะคะ สำหรับเลขตัวตัดตัวนี้ใครโทรมาแล้วใครแอดไลน์มาแล้วเราได้วิธีการแล้วเนี่ยก็จะทราบแล้วว่าเลขตัวตัดประจำหลัก10งวดนี้คือเลขอะไรเลขตัวตัดประจำหลักหน่วยงวดนี้คือเลขอะไรและตัดออกมาแล้วนะคะเลขตัวตัดตัวนี้ที่เราได้1ตัวตรงนี้คือเลขอะไรนะคะอันนี้จะทราบก่อนใครแต่สำหรับใครยังไม่ทราบไม่เป็นไรค่ะวันนี้เรามาสรุปตัวเลขให้ได้ชมกันก็คือเราจะแนะนำตัวเลขของแต่ละหลักเนี่ยให้ได้นำไปใช้เป็นแนวทางกันก่อนนะคะแบบน้อยๆเลยก็คือจาก25ชุดตอนนี้เราจะตัดครึ่งหนึ่งให้เหลือไม่เกิน12ชุดนะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูว่าหลัก10ของเราเราจะตัดเลขตัวไหนออกหรือเราจะเลือกเลขตัวไหนไว้เราจะแนะนำทั้งหมด4ตัวสำหรับหลัก10ก็คือ9 0 2 3ค่ะ9 0 2แล้วก็3อันนี้4ตัวแต่หลักหน่วยนะคะไม่ได้ตัดเหลือ4ตัวหลักหน่วยจะตัดให้เหลือแค่3ตัว3ตัวตรงนี้คือ5 6แล้วก็7ค่ะ5 6แล้วก็7ใครมีสูตรตัวตัดทราบแล้วว่า4ตัวตรงนี้เหลือ1ตัวคือเลขอะไรใครมีสูตรตัวตัดหลักหน่วยรู้แล้วว่า1ใน3ตัวตรงนี้คือเลขอะไรแต่สำหรับใครที่คิดว่าอยากจะนำ ผลลัพธ์หรือว่าตัวเลขที่เราแนะนำให้ตรงนี้ ไปใช้เป็นแนวทางก่อนนะคะเรามีสรุปให้ได้ชมกันสำหรับสูตรนี้เลย12ชุดหน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ใครชอบตัวไหนเลขชุดไหนที่อยู่ในใจอยู่แล้วเสริมความมั่นใจได้ขึ้นอีกนะคะอย่างงวดที่แล้วก็พูดแบบนี้เลยว่าใครที่เป็นเลขที่ มีในใจอยู่แล้วแล้วบังเอิญเลขในใจเนี่ยเป็นเลขที่ตรงกับสูตรการคำนวณของเรานะคะก็เสริมความมั่นใจได้อีกนิดนึงแล้วก็นำไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเลขในใจใครๆหลายๆคนเนี่ยจะเป็นเลข29นะคะแล้วก็นำไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็ ถูกรางวัลอันนี้ต้องขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะแล้วก็ยินดีจริงๆค่ะที่ ได้นำตัวเลขของทางช่องเราสูตรเราไปใช้เป็นแนวทางแล้วถูกรางวัลเนี่ยเป็นความสำเร็จของการคำนวณสูตรเลยนะคะก็ว่าได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย12ชุดสำหรับงวดนี้ใครที่ชอบตัวไหนหรือว่าเลขทั้ง12ชุดตรงนี้ชุดไหนที่เป็นเลขในใจอยู่แล้วก็สามารถนำไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเก็บไว้ก่อนได้เลยนะคะสำหรับงวดของวันที่16กรกฎาคมค่ะสรุปให้ได้ชมจากสูตรนะคะได้ผลลัพธ์หลักละ5ตัวหลัก10เราแนะนำ4ตัวหลักหน่วยเราแนะนำ3ตัวและจับคู่กันแล้วตัวเลขออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ใครอยากได้ตัวอย่างอย่างที่นำมาให้ได้ชมแบบนี้ นะคะแบบนี้เลยอันนี้เป็นงวดที่แล้วนะคะใครอยากได้ตัวอย่างแบบนี้แอดไลน์มาได้เลยค่ะเราจะนะคะฟันธงให้ว่าเลขตัวไหนเราจะเน้นให้ว่าเลขตัวไหนที่มีเปอร์เซ็นต์หรือว่ามีความน่าจะออกมากที่สุดเราจะเน้นให้ในไลน์นะคะก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยส่วนใครที่อยากจะสอบถามปรึกษาเกี่ยวกับวิธีการคำนวณนะคะแล้วก็อยากจะศึกษาวิธีการคำนวณเพิ่มเติมตรงนี้เลยค่ะแอดไลน์ก็ได้โทรก็ได้นะคะตรงนี้เป็นเบอร์โทรแล้วก็ ID Line นั่นเองค่ะใครมีสูตรเก็บไว้เนี่ยถามว่าเก็บไว้แล้วใช้ได้ตลอดไหมสูตรวิธีการตัดตัวเลขเก็บไว้ใช้ได้ตลอดมีแค่1ครั้งท่านสามารถเก็บสูตรไว้ในการคำนวณสำหรับสูตร2ตัวรัฐบาลแบบนี้ได้ทุกๆงวดนะคะอันนี้ใครมีแล้วก็คุ้มค่ะสามารถเก็บไว้ใช้ได้เลยแต่สำหรับใครยังไม่มีนะคะแล้วก็อยากจะทดลองตัวเลขที่เรา คำนวณให้ได้ชมกันสำหรับงวดนี้นะคะก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะแล้วก็ท้ายคลิปแบบนี้แล้วเนี่ยก็ไม่มีอะไรนอกจากขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ถูกรางวัลนะคะเพราะว่าช่วงนี้เราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าปัญหาเศรษฐกิจบ้านเราเป็นแบบไหนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการถูกรางวัลหรือว่าการนำตัวเลขไปเสี่ยงโชคแล้วถูกรางวัลเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่า เป็นการลงทุนที่เรียกได้ว่ามีกำไรนั่นเองนะคะทีนี้ใครก็ อยากจะคำนวณเองนะคะอยากจะทดลองนะคะในการคำนวณก็สามารถเปิดคลิปของเรานะคะแล้วก็คำนวณตามกันไปด้วยนะคะคำนวณไปพร้อมๆกันก็เป็นการฝึกสมองเช่นเดียวกันเพราะว่าช่วงนี้ก็ ต้องอยู่แต่กับบ้านนะคะเพราะว่าลดเชื้อด้วยแล้วก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะคะที่รับชมคลิปกันอยู่ตอนนี้นะคะก็ขอให้ช่วยกันนิดนึงนะคะเพราะว่าช่วงนี้โรคระบาดบ้านเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยนะคะก็เป็นห่วงสุขภาพเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะคะยังไงก็ใครที่ต้องรับวัคซีนก็ปฏิบัติตามที่แพทย์แนะนำนะคะส่วนใครที่ยังไม่ได้รับก็เตรียมตัวให้พร้อมนะคะยังไงก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วก็สำหรับสูตรของเราในวันนี้นะคะตัวเลขทั้งหมดสามารถนำไปใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะใครที่อยากได้เลขนอกชุดกว่านี้อยากได้เลขฟันธงนะคะแล้วก็อยากได้เลขที่มีความเปอร์เซ็นต์ที่มีความน่าจะออกมากที่สุดสามารถแอดไลน์โทรมาสอบถามได้เลยว่าเป็นเลขอะไรนะคะฝากติดตามสำหรับคลิปถัดไปของทางช่องกันด้วยใครที่กำลังรอสำหรับสูตรการคำนวณสำหรับ3ตัวท้ายรางวัลที่1นะคะก็สามารถที่จะติดตามได้สำหรับคลิปหน้ากดติดตามไว้ได้เลยค่ะ Subscribe กันไว้ได้เลยคลิปดีๆแบบนี้เรายินดีนำมาเผยแพร่ให้ได้ศึกษาให้ได้ ชมกันนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ขอนะคะขอบคุณสำหรับน้ำใจที่มีเข้ามาให้กันด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ ใหม่ได้อ่านข้อความทุกข้อความด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็อยากจะตอบค่อยๆทยอยตอบกลับไปแล้วนะคะ แล้วก็ ขออวยพรให้เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆท่านที่นำตัวเลขที่เราคำนวณจากสูตรนี้ไปใช้เป็นแนวทางขอให้มีโชค รับทรัพย์เพิ่มเติมกันอีกหนึ่งงวดและต่อไปเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ